ที่บริเวณด่านศุลกากรบึงกาฬบ้านพันลำหมู่ 2 ตำบลวิสิตอำเภอเมืองบึงกาฬจังหวัดบึงกาฬเจ้าหน้าที่ด่านศุลกากรนะคะตำรวจตรวจคนเข้าเมืองกองสารวัตรและกักกันด่านกักกันสัตว์ที่ 4 ที่กำกับดูแลรับผิดชอบนะคะงานด่านกักสัตว์ภายในประเทศและด่านกักสัตว์ระหว่างประเทศประจำจังหวัดบึงกาฬเจ้าหน้าที่ด่านควบคุมโรคได้ร่วมกันเฝ้าระวังและตรวจตราสิ่งของต่างๆนะคะที่พ่อค้าแม่ค้าชาวสปป.ลาวนำเข้ามาขายภายในประเทศไทยเพื่อนำไปขายในตลาดนัดไทยลาวนะคะที่มีขึ้นในทุกวันอังคารและวันศุกร์ในเขตเทศบาลเมืองบึงกาฬเพื่อป้องกันการลักลอบนะคะนำเนื้อสดประเภทหมูวัวควายเข้ามาโดยไม่ได้รับอนุญาตพร้อมทั้งได้มีการติดประกาศนะคะแล้วก็ให้คำแนะนำกับชาวสปป.ลาวด้วยเกี่ยวกับการนำเข้าสิ่งผิดกฎหมายเพื่อที่จะป้องกันการกระทำผิดนะคะหลังจากที่กรมปศุสัตว์ค่ะได้ออกมาเตือนในเรื่องของโรคแอนแทรกซ์ที่ล่าสุดนะคะฝั่งสปป.ลาวก็พบผู้ป่วยแล้ว3คนสาเหตุนะคะก็เกิดมาจากการบริโภคเนื้อโคเนื้อกระบือดิบซึ่งทางกรมปศุสัตว์นะคะก็พร้อมยกระดับป้องกันโรคอย่างเข้มงวดเลยนะคะตามแนวชายแดนและได้สั่งการให้ด่านกักกันสัตว์ตามแนวชายแดนไทยลาวนะคะเพิ่มความเข้มงวดในการตรวจสอบการลักลอบนำเข้าโคกระบือแพะและแกะที่มีชีวิตรวมถึงผลิตภัณฑ์อื่นๆด้วยนะคะซึ่งกองสารวัตรและกักกันด่านกักกันสัตว์ที่ 4 ได้ติดประกาศของกรมปศุสัตว์เพื่อแจ้งเตือนประชาชนทั้งชาวไทยและชาวลาวที่เดินทางเข้ามานะคะห้ามนำสัตว์หรือว่าซากสัตว์เข้าออกผ่านราชอาณาจักรไทยไม่ว่าจะเป็นเนื้อสัตว์ทุกชนิดโคกระบือหนังเค็มแหนมหมูเนื้อหมูป่าไข่ลูกไส้กรอกลูกชิ้นหมูยอข้าวจี่ปาเต๊ะน้ำผึ้งซากนกเป็นต้นนะคะซึ่งหากผู้ใดฝ่าฝืนนะคะนำผลิตภัณฑ์ที่ผลิตจากเนื้อสัตว์ทุกชนิดเข้าราชอาณาจักรไทยก็มีโทษจำคุก2 ปีปรับไม่เกิน 200,000 บาทหรือทั้งจำทั้งปรับด้วยค่ะ ทินัทยา ณัชชาเตชะสิทธิ์ รายงานค่ะ
เหมือนเดิม
สองคน
ติดตามข่าวสารความเคลื่อนไหวทั้ง 8 อำเภอผ่านช่องทาง YouTube รอบรู้เมืองบึงกาฬบ้านเฮา